เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
ไหนวะอยากเห็นเหลือเกินไอ้ลูกศิษย์คนไหนวะออกนอกลู่นอกทางไปลองของ อ๋อ ไอ้โกไอ้กวงนี่เองนี่รู้ไหมคนเขาไปยืนด่าเจ้าพ่อถึงหน้าตำหนักน่ะ
ใครไปตะโกนด่าพวกมันน่ะ
ก็ลุงเองแหละ เมื่อเช้าก็เอาของไปทิ้ง ตอนนี้ก็เอะอะโวยวายหนวกหู ลุงรำคาญ
ก็เลยตะโกนด่าพวกมัน ลุงรักษาภาพเจ้าที่หน่อยสิ
ลุงไม่แคร์สื่อ แล้วก็ไม่สนด้วย
แน่ แหมไอ้พวกนี้นี่เว้ยทำไมว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่องเลยบอกให้พอแล้วไง
พยักหน้าอย่างนี้แสดงว่าขออีกอะพี่ต่อ
โอ้ยนี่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 พอได้แล้ว
นี่ พี่ไม่ต้องไปห้ามมันหรอกไม่เห็นสองคนเนี่ยมันเป็นอะไรเลยปล่อยให้มันตีกันไปเถอะ
ใช่ใช่
ไม่เป็นอะไรนี่แกเป็นคนที่ไม่ได้สังเกตอะไรเลยใช่ไหม
ให้สังเกตอะไร
เห็นที่ริมฝีปากมันไหมปิ่มปิ่มอยู่พร้อมกระอักทุกเมื่อดูให้ดีนะ
แน่แน่แน่ request ขออีกพยักหน้าขออีกต่อเลย
พอได้แล้ว
กวงนะพอตั้งนานแล้ว
ใช่แต่มันสองตัวนี่ดิไม่พอสักที
โกตันกับเสียกวงอ่ะเป็นคนบอกให้พวกฉันอ่ะทดสอบเองนะ
ใช่
โอ้ยเละอย่างเงี้ยแสดงว่ายันเจ้าพ่อไม่แท่งทองสิเนี่ย
อะไรของมึงวะ
ก็ศักดิ์สิทธิ์ไง
ยันเจ้าพ่อไม่ศักดิ์สิทธิ์เหรอเนี่ย
รอดตายแล้ว โอ้ยเกือบไปแล้ว
เฮ้ย โอ้ยสุนี นี่ทำไมเดี๋ยวนี้รู้ใจจังเลยเนี่ยไปดักถึงทุกที่เลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะเหมือนมีอะไรมาดนใจเดาถูกไปหมดเลย ว่าแต่คุณพีมาหนีทำไมอะคะ
คือผมเนี่ย
อ๋อ นี่แสดงว่าไปสักมาจริง
ๆคือผม
อ๋อนี่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นหัวอีพลอยใสแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ยนี่ขนาดยังไม่คบกันยังโกหกขนาดนี้ ถ้าพี่พลอยใสตกลงคบด้วยนะต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่าแน่ๆอ๋อ นี่ถึงขนาดเถียงไม่ออกเลยเหรอคะ น่าสงสารนี่พลอยใสจริงๆ
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
คือเราอะนะคือ
อ๋อจะรีบไปลบรอยสักปานแดงปานดำทิ้งนะสิ
ไงอย่ามายุ่งเลยขอร้องขอร้อง
แต่ว่าตอนนี้คลินิกแถวประตูน้ำยังไม่เปิดนะ
จริงดิ
จริงจริง
เฮ้ยแล้วมีดีๆแถวไหนเปิดบ้างอะ
ผมนึกก่อนนะ
เฮ้ย บอกเองว่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ทานแล้วหรอไม่ทานแล้ว
ตกลงคุณพีมาไปสักมาใช่ไหม
คือคือเออ
ไม่ต้องคือแล้วดีกว่า จับถอดเสื้อเลยพี่
ถอดเสื้อ
ไอ้ไอ้เพชรตกลงรูปสักมังกรอุรุกวัยของมึงนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าวะ
งานเข้าแบบนี้กลับท้ายซอยดีกว่า ลุงรักสงบ เทวดาอยู่นี่จัดการเองแล้วกัน
เอา
เอาวะเทวดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางจงเป็นพยานพยาน เออนั่นแหละ
ชิ่งไม่ได้แล้วลุงมันอัญเชิญเจ้าที่เป็นพยานเอ้ยเป็นพยานด้วย
อ่าโอเคโอเคโอเคฉันยอมรับก็ได้ว่าที่เอโกไอ้กวงมันทำลงไปเนี่ยนะของไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว เป็นไปเพราะอะไรล่ะ เพราะว่าไปลองของกัน ไม่เคารพครูบาอาจารย์ ท่านเจ้าที่เจ้าทางท่านเทวดาท่านก็เลยลงโทษให้
อ้าว
จะอ้าวทำไม จะอ้าวทำไม
ยังไม่
ของอย่างเงี้ย ฟ้ารู้ดินรู้ถ้าเราทำความดีท่านจะตามมาคุ้มครองเราเพราะท่านอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
ยังจะเฮ้ยอยู่อีก ฟังให้ดีนะถ้าหากเรามีรอยสักแล้วคิดดีทำดีต่อให้อยู่ที่ไหนเทวดาเจ้าที่ก็จะตามไปคุ้มครองให้
เพิ่มงานให้ซะงั้นเจ้าเพชร
เพราะฉะนั้น พวกแกต้องแก้ใหม่ทุกอย่าง แกต้องนึกถึงประสิทธิ์ประสาทวิชาที่ท่านได้มอบให้เรานึกถึงการคาถาปาเจรา
นี่หมายความว่าให้พวกเราเนี่ยสวดมนต์บูชาเทวดาเทวดาใช่ไหมครับ
เพชร พวกแกจะต้องท่องสูตรคูณแม่สองถอยหลัง
โอ้ได้เลย สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่สองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบเป็นยี่สิบ ไงวะ
ทำอะไรไม่ทราบ
เออเฮ้ยก็ท่องสุดคุณแม่สองถอยหลังสิไอ้งอ
ไอ้พวกควายสมายบัฟฟาโล มิหน้าถึงไม่ไปถึงไหนเลยใช่จอดได้ประจำเท่
ตลอดต้องทำให้ดูตลอด
เอาละ เดี๋ยวทำให้ดูเป็นทานนะ เอา
หนึ่งสองสามสองหนึ่งสอง
สองสามสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองห้าเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบหก
เทวดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ดูออกเลยว่าไอ้สองคนนั้นชิ่ง นี่ดีนะมันทะเลาะกันแค่สองคนน่ะ
เฮ้ย เอ็งคิดว่าเอ็งมีรอยสักพ่อปู่เทวดาคนเดียวหรือไงวะ
ทำไรอะ ถอดเสื้อไง ไม่ใช่ถอดเสื้อพี่
งั้นถอดสำลีนะ
เออเฮ้ยถ้าเล่นอีกทีเจอสำลีต่อยแน่
พลอยใสครับ พลอยใสครับคือผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่ผมผมรู้สึกเหมือนกับว่าพีมะเนี่ยเขาดูโยกโยยึกยักทุกครั้งเลยนะครับเวลาที่คุณถามเขาถึงเรื่อง เรื่องรอยสักอะครับ อืม
ถึงได้ถามอยู่นี่ไง
อืม
นี่คุณวีมะตกลงคุณไปสักมาใช่ไหมทำไมต้องโยกโยด้วยอะคะ
โอ้ยไม่ต้องเสียเวลาแล้วพี่พลอยใสจับถอดเสื้อเลยดีกว่า
มาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรเขาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่โอ้
นี่พี่มะ เฮ้ย
เออเออ
ฉันพี่แกนะ
เฮ้ยพี่น้องกันมาทำงี้ได้ไงเอ้า
เฮ้ย
เป็นสาวเป็นนางจับผู้ชายแก้ผ้าได้ไงกลับไปคุยที่บ้านเลย
เอานายเพชรนายเพชรนายเพชรนี่เดี๋ยวก่อนนี่มาถึงขนาดนี้แล้วเอ่อนายไม่อยากรู้หรอว่าคนที่นี่เขาเขาเขาเสียงดังเรื่องอะไรอะฮะ
เออนี่ว่าแต่ว่าไปจับเขาแก้ผ้า ทำไมอ่ะ
โอ้ยพี่ไม่อยากจะเล่าเลย ก็พี่พลอยใสอยากรู้ว่าคุณพีมะไปสักจริงหรือเปล่า
จริง
ตกลงแล้วคุณพี่ม้าสัก ทางโน้นพี่ again one more ป้าป้าแปลว่า ทางโน้นมีเรื่องอีกแล้วค่ะพี่เพชรค่ะ มาตามนะคะ อ้าวอ้าวคุณพี่มะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้น้องใจเย็นๆศิษย์พ่อปู่เทวดาด้วยกันอย่ามาทะเลาะกันเองเลยสมานฉันท์ดีกว่านู่นลองกับโกตันดีกว่า
ไอ้โกตันแก่เท่าเราเย่แล้วฆ่าก็ตายไม่ฆ่าก็ตายอย่าทำมันเลยดีกว่า
งั้นลองกับเสีย
โอ้โห ไอ้สมองกวงมันก็แค่คนปากหมาคนนึงอ่ะแต่ใจจริงมันไม่เคยทำผิดคิดร้ายใครหรอก
โอ้ น้อง พี่ว่านะ ลองกับทั้งสองคนเลยดีกว่าเอาเลย
นี่นี่มึงสังเกตอะไรไหมวะลูกน้องมึงเนี่ยกำลังอยู่ในข้อหาพยายามฆ่ากูกับมึงอยู่นั้นไง คิดมากไปมั้ง
ฮัลโหล พี่ปอเหรอ ว่างมารับเปล่า
ปอทฤษฎีกวงนิยมมากเลยมาเลยมึง
สองศพ
ปอทฤษฎีมีคิวละครเจ็ดวันไม่ว่างมารับพวกแกหรอกปอเต็กตึงมั้ง
หยุดได้แล้ว หยุดทะเลาะกันได้แล้ว
มาได้แล้วเหรอ
ทีแรกก็จะไม่ยอมมาหรอกครับแต่พอสำรวมไปตามพวกนี้ก็เลยยอมมาได้ครับ
หมายถึงแก
หลอกบอกแล้วใช่ไหม บอกไปแล้วว่ามันไม่ดีการลองของแบบนี้มันไม่ดีปล่อยสองคนนั้นไปซะ
อ๋อก็ลองกับเจ้าพ่อตัวต้นเหตุมันซะเลยแซ่
ได้ งั้นลองกับเจ้าพ่อแทนแล้วกัน
เป็นเทวดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางพูดเล่นได้ที่ไหนอะลุงโพ
ไม่มีปัญหา จัดมันเลย ไม้หน้าสองหน้าสามหน้าสี่หน้าห้าหน้าสังขยาก็ไม่กลัว งานเนี้ยท่านเทวดาต้องคุ้มครองอยู่แล้วใช่ปะ
ไม่ใช่ พี่ น้องก็ไม่ลองกับไม้นะ
เหรอ
น้องก็ลองกับปืนอ่ะ
ไหนล่ะ จะตาย
ไม่ต้องกลัวเขาบอกนิดเดียวเอง
ทิทะมาเซลอน ได้สิคิดว่ากลัวหรือไง แต่ขอไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนเป็นศิษย์มีครู สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสอง
เดี๋ยวแหม ว่านึกออกแล้วเมื่อกี้แล้วก็เนียนแบบเนี้ยพอได้ทีแล้วก็ชิ่งหนีไปใช่ไหม
เอาคืออย่างนี้นึกขึ้นมาได้อุ้ยแต่อุ้ยตายลืมปิดแก๊สที่บ้าน
ตายนึกขึ้นมาได้เหมือนกันว่าบ้านมึงใช้เตาอังโรอยู่
เพิ่งติดเมื่อเช้านี้เองอ่ะ
เธอคือเทวดาเทวดา